พาหมาน้อยมาเที่ยวทะเลค่ะ มาดูทะเลค่ะ ธรรมชาติ ธรรมชาติของทะเลตอนบ่ายสามโมง มาขึ้นดีๆลูกดีๆขึ้นดีๆอู้ ตุ่ม ตุ่มมาเดิน อู้ตุ่ม ตุ่ม เราไม่เห็นหรอก หมาน้อยเล่นทะเลหมาน้อยเล่นทะเลเลย วิ่งเลยกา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 ไปแล้ว กาไปแล้ว กาไปแล้ว มันหนีลงทะเลเลยอ่ามันหนีดีลงทะเลแล้ว โอ้ยมันหนีดีลงทะเลแล้วทะเลสวยไหม ทะเลสวยไหมคะ ท่าเรือสิทธานค่ะ ตอนนี้พายุกำลังมา พายุกำลังมา ตรงนี้เขาเรียกท่าเรือสีทาน ทะเลอันนี้เป็นท่าเรือของ กรมเจ้าท่าเกาะสมุย กรมเจ้าท่าของเกาะสมุย ไหนปลา ปลาอยู่ไหน ปลาอยู่ไหน ปลาอยู่ไหนปลาปลาไหนอ่ะอุ้ยมีตะก้อนหินนะปลาตรงไหนเล่า จะมา นู่นนู่นนู่นนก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 เดินอยู่นกเดินกินปลาเห็นไหมครับ นกเดินกินปลาเห็นไหมครับ ไม้นกเดิน มามามา มา ปลากิน กาอย่ากินปลาหนูนะ กาอย่ากินปลาหนูนะ กา